โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาเกมเดิมเลยนะอ่าโรมาเรกาซี่ของเรานะ แต่ก่อนรับชมก็เช่นเคยนะคะทุกคนเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะคะ ควรมีผู้ปกครองนั่งอยู่ข้างๆนะจ๊ะ โอเคปาวันนี้ก็มางบหลักร้อยอีกเช่นเคย นะทุกคน วันนี้ก็เล่นเกมไปฟังเพลงไปชิวๆนะทุกคน เออ โอ้โหสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะ กับโลกกับดาบของเรา โหเงียบมากทุกคนวันนี้ เออโลมาแล้วจ้า เออมาพร้อมเหยือกนะ เฮ้ย วาย โอ้ my god วายสี่ตัว โอ้โห ฟาดไปหกร้อยเอ๊ะ ไม่ใช่นะ สองร้อยหกสิบแปดบาท โอ้ ตื่นเต้นเกินนะ เออ โลมาอีก ไม่ได้นะ สำหรับเกมโรม่าเลกาซี่นะ มีเฉพาะค่ายโจ๊กเกอร์เท่านั้นทุกคน อ่ะ แต่ถ้าอยากลิงก์เล่นเกมก็ JOKER191 นะทุกคน อ่ะ ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิป ถ้าอยากเล่นเกมมันๆเด็ดๆโรมาเวอร์ชั่นใหม่ต้องค่ายนี้เท่านั้นนะ อ่ะ เงียบมากแม่ อ่า มาแล้วมาแล้ว เงียบเงียบแบบนี้แหละดีนะ ยังไงดียังไง เพราะว่ามันจะบูมนะทุกคนแตกตุ้มเลย ใช่หรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นตัวลุ้นนะทุกคน อ่า เพชรสีต่างๆนะ จะมีแกลนนะ อ่า ไฮไลท์ มินินะ ไฮเนอร์นะทุกคน ถ้าลงนี่มันก็เหมือนกับจะเป็นตัวแจกตัวคุณอะไรสักอย่างนะ แต่ยังไม่เคยได้ โอ้ my god วาย อื้อหือ วายมาดีมากวันนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงมิสตี้บ็อกนะทุกคน อ่ะบล็อกตัวนี้คือบล็อกนะ ไปต่อไป bet ยี่สิบสักห้าสิบ ตอนนี้ได้มาแล้วทุน บวกกำไรเป็นหกร้อยนะ ขอปรับ bet ยี่สิบ ติดอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เออ มาอีก มาละ เครื่องทำงานแล้วทุกคน อ่ะ ติดกลิ่นนะ เพลงนี้ติดกลิ่นนะทุกคน เออ ชิลๆ เล่นไปฟังเพลงไปนะทุกคน อ้อหือ ดอกนี้สองพันสอง เฮ้ย พี่เกม ไอ้ยะ เมื่อกี้มันเป็น อ่า ตัวอะไรนะ เมื่อกี้มันเป็นอัศวินกับวายเรียงกันนะทุกคน โอ้โห สวยมาก ดอกเดียวสองพันนะ มาไวไปไวแตก โอ้โห ลงไหมลงไหมลุ้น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  โอ้ ไม่ลงเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้นอนหลับแล้วทุกคน อ่ะ คอมโบมาอีก มางบห้าร้อยตอนนี้ฟาดไปสองพันห้าร้อยแล้วทุกคน เออ วันนี้คือ ยิ้มหวานรับทรัพย์แล้วอะกำไรมาแล้วสองพันเน้นๆนะ มันเวอร์ชั่นใหม่นี้ค่อนข้างแตกดีแล้วก็ลายเกมค่อนข้างเปลี่ยนนะทุกคน มันมาจริงๆเนี่ยเห็นไหมอีกรอบนึง ไม่ลงนะ ไม่ลงอ่ะ ไม่ลงฟรีเกมเลยวันนี้ อ่ะ มา นานได้อีกร้อยแปดสิบห้าบาท สุดมาก ลงลงไหมลงไหม โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องพอหอมปากหอมคอนะทุกคนมันแตกชุดใหญ่ไปแล้วนะ คงไม่เสี่ยงต่อนะอ่ะรีบออกไปถอนดีกว่านะสำหรับวันนี้นะมางบห้าร้อยบาทถ้วนๆได้ไป สองพันเจ็ดร้อย นะ ดอกเดียวรู้เรื่องกลับบ้านได้ทุกคนใครที่อยากเล่นตามก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ จะคอยอัปเดตเกมใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า